สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เสียงเจียวๆมานั่งอยู่ในห้องอีกคือเก่าพี่น้อง มาเด้อนี่มากินข้าวกับยายลินเด้อมื้อนี้ยายลินสิกินข้าวไปนำคุยไปนำนะคะยายลินได้ข้าวอัน <laughs> ข้าวบ่ายแจ่วกะปิพี่น้อง กับหนึ่งไก่ ขออนุญาตพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็ยากยาก ดำมันทั้งขวดนี่ละ ช่วงนี้ยากพี่น้อง คันเชื่อว่า ยายลินตอบคอมเมนต์บ่ทัน ขอโทษขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ที่แวะเข้ามา ทักทายส่งคอมเมนต์ดีๆให้เนาะค่ะเนาะ บางเทื่อยายลินกดแต่หัวใจไว้ให้ มื้อคืน นอนเกือบตี 1พี่น้อง ตั้งแต่ 3 ทุ่ม นอนเกือบตี 1เพราะว่า ไล่ตอบคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะอันเก่าๆยายลินก็ตอบบ่ทันยายลินก็ติดหนี้ไว้ยายลินก็เลยมาไล่ตอบ โอ้เมื่อยพี่น้องเอ้ย ค่ะ บางคลิปยายลินก็ บ่ได้ตอบกดแต่หัวใจไว้ก็ไว้ยามมีเวลายายลินก็สิตอบพี่ตอบน้องคือเก่านั่นล่ะค่ะ คลิปก่อนพูนยายลินบอกข้างไว้ว่า อยากเว้ากับลูกเรื่องค่าเช่าบ้านเนี่ยแหละยายลินบ่มีโอกาสได้เว้ากับลูกพี่น้องจ้าเพราะว่าช่วงนี้มันช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อ ระหว่างปีเนาะค่ะเนาะ มันสิหมดปีแล้ว ลูกยายลินก็ยาก ทั้งเรียนหนังสือ ทั้งไปเฮ็ดงาน ทั้งเทรนงานให้ เด็กที่มาเข้าใหม่ ค่ะ ยายลินก็เลยบ่มีจังหวะได้คุยกับลูก ก็ต้องเบิ่งอารมณ์ลูกนำเด้พี่น้อง ถึงสิอยู่นำกันสองคนก็จริงอยู่ค่ะก็ต้องเบิ่งอารมณ์ลูกเบิ่งสถานการณ์ลูกนำ คันกลับมาบ้านทรงสีเมื่อยๆล้าๆหน้าบูดๆแน่ยายลินก็สิบ่เว้าเรื่องสำคัญสำคัญแต่ว่ากว่ายายลินสิได้เว้ากับลูกยายลินส่งข้อความบอกลูกว่าแม่มีแนวสิเว้านำเด้อเขาก็บอกว่าหนูบ่ได้กลับบ้านง่ายเด้อแม่หนูกลับบ้านดึกโน่นนี่นั่นหนูต้องออกไปกินเลี้ยงกับบริษัทโอเคไป เธอไปเฮ็ดธุระของเธอก่อนเอาไว้เมื่อใดสะดวกเฮาจังคุยกัน ยายลินก็สิเกริ่นบอกลูกไว้จั่งซี้ให้เขารู้พี่น้องบ่ได้ว่าเป็นแม่เขาคืออยากเว้าหยังก็เว้าบึ้มๆโลดเด้ ต้องหาจังหวะ แล้วช่วงที่ยายลินนอนไห้อยู่เป็นอาทิตย์เรื่องที่อยู่รอดได้จั่งใดในบ้านหลังนี้ สองคนแม่ลูก ยายลินก็มานั่งคิดว่ามุมใดที่สิเว้ากับลูก มุมใดที่สิบ่ควรเว้า เพราะว่า อันแม่นี่เป็นคนที่เว้าตรงเว้าแฮงแหน่จักหน่อยพี่น้อง ย้านลูกเสียความรู้สึก ก็มานั่งคิดนอนคิดเด้ สิเว้าความใดจั่งสิให้บัวบ่ให้ช้ำน้ำบ่ให้ขุ่น บ่ให้ลูกมีความรู้สึกว่าเฮากดดันเขาเนาะค่ะเนาะ กินไปคุยไปพี่น้อง บัดนี้ลูกก็เลยมานั่งฟัง เมื่อวานนี่ล่ะ ก็เลยเว้าให้ลูกฟังว่า นางเอ้ย เฮาสิ อาจสิได้อยู่บ้านหลังนี้แค่ปีสิมานี่เด้อ ปีเดียวเด้อ ค่าเช่าบ้านก็ขึ้น เงินรายรับเฮาสองคนบ่เพียงพอที่สิอยู่ต่อไปได้ แม่บ่รู้ว่าสิเว้าจั่งใดกับโต แม่บ่ได้กดดันโตหรือว่าใดๆทั้งสิ้น ที่แม่เว้านี่แม่อยากฟังว่าลูกมีแผน มีความคิดแนวใดแหน่ สิสุขสิทุกข์แม่ก็อยากให้โตได้รับรู้นำว่านี่คือสถานการณ์จริงที่เฮาเผชิญอยู่ แม่บ่ไหวแล้ว แม่บ่สามารถตะกุงลูกว่ายน้ำเข้าหาฝั่งได้ แม่กำลังสิจม บอกลูกทั้งน้ำตาเด้พี่น้อง แม่กำลังสิจม แม่บ่สามารถตะกายผิวน้ำพาลูกเข้าฝั่งได้ นางสิเฮ็ดจั่งใด นางสิไปจั่งใด แพลนให้แม่ฟังเบิ่งดู ภายในปีนี้ มันสิมีความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตเฮาสองคน ยายลินก็เว้ากับลูกแบบระมัดระวังที่สุดนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่รู้เด็กน้อยส่ำนี้เขาคิดจั่งใดเนาะค่ะนะ ถึงเขาสิอายุ 20 ปี เขาก็มีความซอฟต์ เขาใหญ่แต่อายุพี่น้อง แต่ว่าความรู้สึกเขามันก็เป็นเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ลูกก็ว่า หนูก็เข้าใจที่แม่เว้าอยู่ ปีสิมานี่ ให้หนูกลับมาจากเมืองไทยก่อนเด้อแม่ หากเป็นไปได้หนูก็อาจสิย้ายออกไปอยู่ข้างนอก ถ้าหนูย้ายออกไปอยู่ข้างนอก อีแม่สิอยู่จั่งใด ลูกสาวว่า ถ้าลูกย้ายออกไปอยู่ข้างนอก แม่ก็สิบ่ต่อสัญญาเช่าบ้านหลังนี้ แม่ก็สิไปหาหม่องถูกๆ พอได้ส้นหัวนอนอยู่ พอได้มีหม่องกินหม่องนอน แล้วก็มีแฮงไปเฮ็ดงานเลี้ยงเจ้าของเท่านั้นล่ะ แม่ห่วงอย่างเดียว แต่ว่าคันสิมาถามเอาค่าเช่ากับลูกอีก ลูกก็มีน้อย เขาก็บ่พอสิใช้ แม่ก็ดีใจเท่าที่ลูกให้มาเดือนละ 500 ปอนด์เนี่ย ก็ถือว่าหลายที่สุดแล้ว แม่ขอบคุณหลายๆ น้องลูกเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจเขา บัดนี้หน้าที่การงานเขาก็บ่ทันได้ลงโตเด้อพี่น้อง ค่ะ ลูกยายลินเรียนบ่ผ่าน สอบบ่ผ่านคณิตศาสตร์เนี่ย ลูกยายลินก็สิต้องตกอับอยู่จั่งซี้ ซึ่งยายลินจะต้องสแตนบายให้ลูกอีกบัดทีเนี่ย ซึ่งมันเป็นอิหยังที่คาบเกี่ยวแหมพี่น้องค่ะ แต่ว่าที่เอามาเว้าให้ฟังนี่ก็อยากให้พี่น้องรู้สถานะการใช้ชีวิตในต่างแดน สองคนแม่ลูก ระหว่างมีลูกน้อยกับลูกที่ใหญ่แล้ว กับสถานการณ์แบบนี้ เฮาสิแก้ไปจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปัญหาแต่ละมื้อที่เกิดขึ้นของแต่ละคน เฮาแก้ปัญหาแบบรายวันพี่น้องค่ะ แก้ปัญหารายวัน ในเมื่อแผนหนึ่งมันใช้บ่ได้ก็ต้องมีแผนสอง ซึ่งยายลินก็บอกลูกไปแล้วเรื่องเช่าบ้าน ลูกถามว่าแม่สิไปอยู่ไสคันหนูบ่อยู่นำ อ๋อ บ่ต้องห่วงดอก แม่หาหม่องไปจนได้นั่นล่ะ ห่วงแต่ลูกนั่นล่ะ แม่บ่ต้องห่วงหนูดอก หนูใหญ่แล้ว เป็นจั่งใดหนูก็เอาตัวรอดได้ ผู้ลูกว่า ตั้งแต่หอบลูกมาอยู่เมืองนอกนำ บ่เคยพากกันจักเทื่อพี่น้อง สู้ทุกข์สู้ยากนำกันมา ผ่านมรสุมนำกันมา บ่ว่าสิแม่กับลูกเถียงกันก็ดี บ่ถืกกันก็ดี เกือบแม่นบ้านแตกสาแหรกขาด แต่ก็ผ่านจุดนั้นมาได้ด้วยดี ก็จนมาฮอดมื้อนี้ ลูกก็ฟังเหตุฟังผลอยู่ ยายลินก็ดีใจค่ะ ที่ลูกฟังเหตุและผลนั่นๆ เนาะค่ะเนาะ ก็มาลุ้นกันว่า ปีสิมานี่ สิมีปาฏิหาริย์อิหยังเกิดขึ้นกับชีวิตยายลินแหน่ กับลูกแหน่ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่สิรอปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นนี่ ยายลินก็ต้องดิ้นรนหาทางไป หาทางซ่อยเหลือเจ้าของจนได้ นั่นล่ะพี่น้องจ๋า ดีกว่ามานั่งรอให้รัฐบาลซ่อย ดีกว่ามานั่งรอให้ผู้นั้นผู้นี้ซ่อย ซึ่ง มันยากกับการที่รอคอยคนอื่นยื่นมือเข้ามาซอยเหลือเฮานั่นน่ะ มันยาก มันอาจสิเป็นไปได้ หรือมันอาจสิเป็นไปบ่ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการรอคอยทั้งนั้น ความหวังที่เลื่อนลอย สรุปแล้วยายรินก็สิต้องสร้างความหวังเจ้าของ ปลุกพลังเจ้าของขึ้นมา สิได้น้อยได้หลาย สิเป็นจั่งใด สิรอดบ่รอด สิว่ายน้ำถึงฝั่งหรือบ่ ยายรินก็สิลองพลังเจ้าของไปให้ถึงที่สุด เหี่ยแฮงเจ้าของให้ถึงที่สุดนั่นล่ะพี่น้อง สิถึงฝั่งหรือบ่ถึงฝั่ง หรือสิตายกลางสายน้ำ เอ้า ฮอดหว่างตายก็ตาย ฮอดหว่างยัง มันก็ยัง ยายรินคิดเท่านี้ล่ะ อย่างน้อยยายรินก็ได้บอกให้ลูกรับรู้แล้วว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ ณ ปัจจุบันนี้นะ แม่บ่สามารถที่แบกต่อ ความอยู่รอดของเราสองคน มันความหวังอันลิบหรี่ สิเฮ็ดจั่งใด สิไปจั่งใด ลูกยายรินเขาก็สิวางแผนชีวิตของเขาอีกเทื่อหนึ่ง ส่วนตัวยายรินเองนั่นก็สิพอถูๆไถๆไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๊ะ ค่ะ ก็หวังว่าปีสิมานี่สิเป็นปีที่ดีๆ ของยายรินแล้วก็สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้ามันสิบ่ดี เฮาก็ต้องรับความจริงแล้วก็สู้ไปพี่น้องคะ สู้ไป ก่อนที่สิจบคลิปไปนี่ ยายรินก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆ ทุกๆกำลังแรงใจ แล้วก็ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกๆท่าน ทั้งสู้ชีวิตอยู่ต่างแดนก็ดี ขอโทษค่ะ อยู่ไสก็ดี ก็ขอให้รอดปลอดภัย ผ่านพ้นปัญหาทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายรินก็เว้าหลายเติบพี่น้องคะ ขออนุญาตกินข้าวต่อก่อน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า